เหรียญนี้เปิดจองครั้งแรกที่ราคา ห้าแสน บาท แต่ล่าสุดที่มีการประมูลปิดการประมูลไปที่ราคา เก้าแสน บาท มีราคาเพิ่มขึ้นถึง สี่แสน บาทเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาพูดถึง ห้า อันดับเหรียญที่แพงที่สุดจากที่มีการประมูลจริงล่าสุดนะครับ มาเริ่มจากอันดับที่ ห้า ไปถึงอันดับที่ หนึ่ง นะครับ ว่ามีเหรียญอะไรบ้าง และแต่ละเหรียญที่ถูกปิดประมูลไปมีราคาอยู่ที่กี่บาท ในการประมูลที่มีการประมูลไปหลายเหรียญที่เข้ามาประมูล และผมได้จัด ห้า อันดับที่แพงที่สุดให้เพื่อนๆนะครับ เริ่มจากอันดับที่ ห้า กันก่อนเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบของในหลวงรัชกาลที่ เก้า นะครับ เป็นเนื้อทองคำขัดเงานะครับ ซึ่งมีจำนวนการผลิตเพียงแค่ เจ็ดร้อยสี่สิบแปด เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ตัวเหรียญถูกบรรจุอยู่ในกล่องผ้าไหมสีน้ำเงิน พร้อมใบรับรองหมายเลข หนึ่งศูนย์สี่ ราคาตอนเปิดจองครั้งแรกอยู่ที่ ห้าแสนห้าหมื่น บาทนะครับ และล่าสุดที่มีการประมูลถูกปิดประมูลไปที่ เจ็ดแสนสองหมื่น บาทนะครับ อันดับที่ สี่ เป็นเหรียญที่ระลึก หกสิบ พรรษาราชินี ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ มีจำนวนการผลิตที่น้อยมากๆ เพียงแค่ สองร้อยสามสิบสี่ เหรียญเท่านั้นเองนะครับ เหรียญนี้ถูกประมูลไปที่ราคา แปดแสน บาทนะครับ อันดับที่ สาม เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ด รอบของในหลวงรัชกาลที่ เก้า เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เป็นเหรียญที่ระลึกเช่นเดียวกับเหรียญอันดับที่ ห้า นะครับ แต่มีราคาสูงกว่าบรรจุอยู่ในกล่องผ้าไหมสีน้ำเงิน มีใบรับรองแต่ไม่เปิดเผยหมายเลขนะครับ ในกล่องผ้าไหมสีน้ำเงิน ปิดประมูลไปที่ แปดแสน บาทนะครับ อันดับที่ สอง เหรียญที่ระลึกรัชกาลที่ เก้า เฉลิมพระชนมายุครบ ห้าสิบ พรรษา เหรียญนี้ถูกบรรจุอยู่ในกล่องผ้าไหมสีน้ำเงิน ในกล่องมีด้วยกัน สอง เหรียญ คือเหรียญชนิดราคา ห้าพัน บาทขัดเงา ซึ่งตัวเหรียญเป็นเหรียญเนื้อทองคำและเหรียญนิกเกิลขัดเงาชนิดราคา ห้า บาท มีการปิดประมูลไปที่ราคา แปดแสนสี่หมื่น บาทนะครับ มาถึงอันดับที่หนึ่งนะครับ สำหรับเหรียญอันดับที่หนึ่งคือเหรียญที่ระลึกกาญจนาภิเษกปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้านะครับ ซึ่งเป็นเหรียญเนื้อทองคำและแพลทินัมนะครับจำนวนการผลิตก็น้อยมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตเพียงแค่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งตัวเหรียญนั้นเป็นเหรียญเนื้อทองคำกับแพลทินัมนะครับ มีน้ำหนักรวมกันอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบห้ากรัม สำหรับเหรียญนี้ตอนเปิดจองครั้งแรกมีราคาอยู่ที่ ห้าแสน บาทนะครับ แต่ล่าสุดที่มีการประมูลเหรียญนี้ถูกประมูลไปที่ เก้าแสน บาทนะครับ มีราคาเพิ่มขึ้นมา สี่แสน บาทจากวันแรกที่มีการเปิดให้จองนะครับ และทั้งหมดก็เป็นการจัดอันดับ ห้า อันดับเหรียญที่ระลึกที่มีราคาแพงที่สุดที่มีการประมูลไปล่าสุดนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามผมนะครับ สำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ